สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในช่วง4 โมงเย็นนะครับ ตามเวลานะครับของทางแบรนด์ pumpkin pumpkin ครบ pumpkin คุ้มนะครับ ประจำนะฮะอยู่ที่บริษัทชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับ เราอยู่ที่รามอินทรา31/1 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ณตอนนี้นะครับภายในบูธ pumpkin ตรงนี้นะครับ นะได้เพิ่มสินค้านะครับ นะนับพันรายการเลยเกือบครบ line up แล้วเห็นไหมฮะตามกล้องที่ผม pan ตรงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ ในยุคปัจจุบันนะครับ ด้วยดีไซน์นะครับ คุณภาพแล้วก็ราคานะครับผม นะครับดูก่อน อันนี้ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับ ไฟฟ้านะครับ ชุดประแจ นะครับ นะและไล่มาเรื่อยๆเลยก็คือจะเป็นในแนวของ งานลมนะครับ นะงานลมตัวนี้แล้วก็จะมีพวกใบตัดใบเจียอะไรด้วยนะครับผม นะครับ มาครบหมดเลยนะครับ ทั้ง ใบตัดไฟเบอร์ 4 นิ้วนะครับ ใบเจียหนาเจียบางเรามาครบหมด แล้วก็ยังมี line up ในเรื่องของตัวดอกสว่านไขควงนะครับ รุ่นนี้นะครับผม ถ้าอย่างตัวนี้เป็นรหัสสินค้า 16145 นะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกันนะครับกับทางเพจของทางบริษัท pumpkin ที่ ลงโปรโมทณตอนนี้อยู่นะครับ แต่เรามาอยู่ที่ชุมพลโลหะกิจแห่งนี้แล้วนะครับผมมาที่บูธ pumpkin ได้เลยนะครับ เข้ามาดูตัวจริงกันนะครับ มาเห็นกันตัวเป็นๆนะครับ กับราคาที่นี่จำหน่ายเพียงหลักร้อยนะครับคุณลูกค้าอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับ งานลมนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของงานดอกนะ ดอกเจาะเหล็ก ดอกเจาะปูนนะครับ มีหมดนะครับนะมีตั้งแต่ทรงกระบอก นะครับ แล้วก็เป็นใช้กับ ตัวดอกที่ใช้กับพวก KDX สกัด 5 โลโรตารี่ 26 DR มาครบเลยนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นในเรื่องของใบตัดในรูปแบบต่างๆ นั่นเอง นะครับ แล้วก็งานลมเรามาแล้วนะครับคุณลูกค้า นะก็จะเป็นในเรื่องของ สายลมนะครับ แล้วก็ปืนลมนะครับ ตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของความนุ่มนวลเวลากดงานด้วยใช้ไกปืนนะครับ แล้วก็จุดเด่นของสินค้าตัวนี้คือในเรื่องของตัวปลายเห็นไหมฮะ เราจะใช้เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับ นะซึ่งจะแตกต่างจากตัวธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะว่าเกลียวทองเหลืองเนี่ยเขาจะมีความคงทนในเรื่องของการถอดเข้าถอดออกด้วยนะครับนะไม่ทำให้ตัวด้ามแตกหักง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้แรงดันลมตามมาตรฐานเลยนะครับ แรงดันสูงด้วยนะครับ ถ้าลมจ่ายแรงปืนยิงออกมาก็แรงตามนั่นเองนะครับไกปืนก็นิ่มนวลอย่างนี้เป็นต้น เรามี2ทรงที่ ติดนะครับลูกค้าติดใจนะครับ2แบบ แล้วก็สายลมนะครับได้มาแล้วนะครับเป็นทั้งแบบขดสปริง นะครับเป็นแบบม้วนนะเป็นสาย PU แท้นะครับ เรามีตั้งแต่ยาว15เมตรนะครับนะ12เมตร นะครับแล้วแต่รูปทรงที่คุณลูกค้าอยากใช้เลยเนาะ งานลมนะครับเป็นก๊อกบอลวาล์วข้อต่อทองเหลืองนะครับมีครบหมดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยในเรื่องของงานเกษตร นะครับงานเกษตรแบบนี้ นะครับ วางก่อนละเมื่อยมือนะครับ งานเกษตรตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็น line up นะครับ ตัวใหม่นะครับ line up ใหม่เลยของทางแบรนด์ ที่ประจำที่อยู่ที่ชุมพลโลหะกิจตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสปริงเกอร์นะครับแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจะเป็นแบบทรงกลมนะครับ สองตัวนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติเนาะในการกระจายของน้ำนะครับเขาสามารถล็อกได้ว่าจะเอา90 องศานะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้โดยการปรับตั้งล็อก องศาอยู่ตรงนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับเหมือนที่ผมทำรีวิวไปแล้วแล้วก็พวกกรรไกรต่างๆนะครับเราได้นำมาเพิ่มเติม พร้อมที่จะให้บริการกับคุณลูกค้านะครับนะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้ถือกล้องอาจจะเอียงๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยก่อนนะครับแต่ว่าอยากจะให้คุณลูกค้าได้เห็นชัดๆเลยนะ เป็นแบบนี้เป็นต้น นะ โอเคแล้วก็ส่วนในเรื่องของตัว power tool นะครับ power tool เราก็จะมาในรูปแบบนี้นะครับ จะมาแบบนี้เลย นะครับ แปรงทาสีครับประกอบครบจบ นะไล่มาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ
ไลฟ์เสร็จหรือยังคะ
อ๋อยังครับไม่เป็นไร โอเค
ขอทั้งหมดเลยค่ะแป๊บหนึ่ง